สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวณภัชนันท์ รักน้อย ชื่อเล่นชื่อต้นข้าว ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนราชินีค่ะ หนูสนใจทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้ามากๆ เพราะว่าจริงๆ แล้วเกือบทุกอย่างรอบตัวเรานั้นล้วนเกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าทั้งสิ้นค่ะ เพราะไฟฟ้าเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญและน่าศึกษาเป็นอย่างมาก ดังนั้นแน่นอนว่าค่ายเล่นกับไฟ จึงถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้หนูได้ศึกษาเกี่ยวกับวิศวกรรมไฟฟ้าให้ลึกมากยิ่งขึ้น ได้ทั้งความรู้เชิงวิชาการ ได้ทำการทดลอง และได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ด้วยค่ะ และหนูก็มั่นใจว่าการได้เข้าร่วมค่ายครั้งนี้ จะไม่เพียงแต่ให้หนูเข้าใจด้านวิศวกรรมมากขึ้น แต่ยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นสิ่งสำคัญในการปูทางสู่เส้นทางวิศวกรในอนาคต ตามที่ใฝ่ฝันไว้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ